ปัตตานี เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานี สันติสุข แดนใต้ ปัตตานีเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ศาสนา และวัฒนธรรม แม้ว่าส่วนใหญ่ของประชากรจะเป็นชาวไทยมุสลิม แต่ก็มีชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวไทยพุทธอาศัยอยู่ร่วมกันมาอย่างช้านาน การอยู่ร่วมกันของผู้คนที่แตกต่าง ก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ หนึ่งในนั้นคือ พิธีลุยน้ำ ลุยไฟ ของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนในปัตตานี พิธีแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว มีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะมีการเชิดสิงโต มังกร และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจีน นอกจากนี้ยังมีพิธีลุยน้ำ ลุยไฟ และพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่สะท้อนถึงความศรัทธาและขนบธรรมเนียมดั้งเดิมของชาวจีนในจังหวัดปัตตานี ผู้เข้าร่วมพิธีไม่เพียงแต่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่ยังมีชุมชนอื่นๆ ในจังหวัดปัตตานีที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีนี้อีกด้วย ทำให้เทศกาลนี้เป็นเวทีแห่งการอยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นบุคคลในตำนานที่ได้รับการเคารพบูชาในจังหวัดปัตตานี โดยเฉพาะในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีน ตามตำนานเล่าว่า เธอเป็นสตรีชาวจีนที่เดินทางมาจากมณฑลฮกเกี้ยน มายังจังหวัดปัตตานี ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก เพื่อตามหาพี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าลิมโตะเคียม ซึ่งเดินทางมาปัตตานีและได้เปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาอิสลาม เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลิ้มโตะเคียมกลับประเทศจีน แต่ไม่สำเร็จ เธอจึงตรอมใจและเสียชีวิต ต่อมามีผู้ศรัทธาว่า เธอมีอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ที่ช่วยคุ้มครองผู้คน จึงได้สร้างศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวขึ้นในจังหวัดปัตตานี ปัจจุบันศาลเจ้าเล่งจูเกียง หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นสถานที่ที่จัดทำพิธีลุยน้ำและพิธีลุยไฟ ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และเป็นที่เคารพสักการะของทั้งชาวไทยและชาวจีน
ประเพณีลุยไฟนะคะเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะก็จะมีพิธีลุยน้ำและลุยไฟซึ่งเป็นพิธีที่ รุ่นสู่รุ่นนะคะทำมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีแล้วก็ ผู้ที่จัดทำงานนี้ขึ้นมาก็คือพระจีนคณานุรักษ์หรือตันจูไล่นะคะเป็นผู้ริเริ่มงานประเพณีพิธีลุยน้ำลุยไฟขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ต้นๆค่ะ
พิธีลุยน้ำและพิธีลุยไฟ ในเทศกาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน จัดขึ้นทุกปีในเดือนสามตามปฏิทินจีน เริ่มต้นด้วยพิธีเบิกเนตร และอัญเชิญดวงวิญญาณของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว และเทพเจ้าประทับที่องค์เทพในศาล จากนั้นมีขบวนแห่พระรอบเมือง เพื่อมอบพรแก่ประชาชน โดยพิธีลุยน้ำจะจัดขึ้นที่เชิงสะพานเดชานุชิต ซึ่งจะมีการหามเกี้ยวขององค์เทพต่างๆ ลงไปในน้ำและลุยน้ำเพื่อให้ขึ้นไปยังอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ พิธีลุยน้ำจะจัดทำขึ้นเพื่อที่จะชำระล้างเคราะห์กรรม และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ส่วนพิธีลุยไฟ ซึ่งเป็นจุดสำคัญของงาน โดยผู้เข้าร่วมพิธีต้องเดินเท้าเปล่าผ่านกองถ่านไฟร้อน พร้อมทั้งพรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าเป็นการเผาผลาญเคราะห์กรรม และเสริมสร้างดวงชะตา ปิดท้ายด้วยพิธีกรรมส่งเทพเจ้ากลับสวรรค์ ถือเป็นการเสร็จสิ้นเทศกาล ซึ่งแสดงถึงพลังศรัทธา และความสามัคคีของชุมชนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ประเพณีลุยน้ำลุยไฟสะท้อนถึงความเชื่อด้านใดบ้างนะคะ ประเพณีลุยน้ำเนี่ยค่ะเป็นประเพณีที่ระลึกหรือรำลึกถึงเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่นะคะ เหมือนนำองค์พระเนี่ยค่ะไปลุยน้ำนะคะ เหมือนเป็นเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับสายน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นสิริมงคลอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนพิธีลุยไฟเนี่ยค่ะเป็นพิธีที่ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้กับผู้ลุยไฟหรือเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ลุยไฟค่ะ
พิธีลุยน้ำ ลุยไฟ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาทางศาสนา และวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีนเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเครื่องมือยืนยันถึงความหลากหลายและการอยู่ร่วมกันของผู้คนในจังหวัดปัตตานี เทศกาลนี้จึงเป็นมากกว่าพิธีกรรมทางศาสนา และยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชนอีกด้วย